นะเอฟ
ไหนส่อง
ซี
นี่นะคะ
แม่บุญ
เบิ่งแน่
มาดูมาดู
ถินเก็บเสื้อผ้าใส่
มาดูเลย
ส่องเบิ่งป้ากระเป๋าเงินใหญ่
ถุงปุ๋ย
<laughs>
อ๋อเก็บเสื้อผ้าจะกลับแล้วนะเอฟ
ยัดใส่กระเป๋าถุงปุ๋ย
ซี กลับไปเที่ยวนี้นะ น่าจะ
นานหน่อย
นานพอสมควร
สามเดือนหรือว่าสามปี
โอ้เพราะว่าข้าวสุกแล้ว
อืมล่าสุดข้าวสุกนะฮะ
เอ้า ข้าวสุกในหม้อหรือเปล่า
ใครเอาไปนึ่งเนาะถึงทำไมถึงสุก
ข้าวสุกแล้ว <laughs> ข้าวที่เราไปดำไว้นั่นแหละ
มันเกี่ยวได้แล้ว
ก็มันมีนาอยู่
มันสุกหรือว่ามันแก่
มันแก่
อันนี้จะเดินทางกลับเหรอ
อืม
จะเดินทางกลับ
โอ
นะฮะ
้
ล่าสุดนะพี่น้อง
ล่าสุดบ่อยเหลือเกิน
กลับกับ
ข้าวมันแก่นะฮะไม่ใช่ข้าวมันสุกนะฮะ
มันสุก บ้านเราเรียกว่าข้าวสุก
อ่าข้าวมันสุกเอามากินได้เลยนะฮะพี่น้อง
กาแฟ
กลับ
ได้ไหม
นี่จะกลับกับใครเนี่ย
ก็คงจะเอารถเกี่ยวมันจะได้
เจ้าสิมาเขาเปลือกบ่
ฮะ
เจ้าสิมาเขาเปลือก
ไวๆ
อืม
บ่
เอาข้าวสุกเนาะเอามากินแล้วเนาะ
อันนี้แล้วช่างพงว่าสิกลับก็เลยสิกลับกับช่างพง
โอ้จะกลับกับช่างพงนะฮะ
เออ โอ้ย
ลุงบอกให้ไปอยู่กกอกกกตูมใช่ไหม
อืม
อืมอืม
ใช
เอาช่างพ่งก็จะกลับไปอยู่กกอกเลยเหรอ
เขาจะบอกว่าเขาจะใช้รถเกี่ยวจะได้กลับมาเร็ว
อื
ใช่
ม
ก็มีคนโทรมาบอกแล้วว่า
ว่า
มันสุกแล้วจะเอารถเกี่ยวก็แค่สามวัน
ๆโอ
ตากก็แค่สามวันก็เก็บได้แล้ว
้ คนที่โทรมาคือใครเนาะ
โอ้ก็พ่อบ้านแล้วเนาะ
เอ้า
เอ
พ่อบ้านโทร
แม่ถิน
อ
มาต้องกลับด่วนนะฮะเอฟ
เจ้ากับค่อยไผดำก้อนดำหลัง
ซี
ค่อยเจ้านั่นแล้วดำก่อนข่อย
เอ้าบ่แม่นของสวยของข่อยสุกแดงข้าม
สุกแล้ว
อ้าวจะกลับอีก
ลาดแล้วเหรอบ่จัน
โอ้
คนแล้ว
ของเจ้าน่ะสุกแน่นอนเพราะว่าข่อยดำนะเจ้าดำก่อนแล้ว
ย
เนาะ
อืม
ข่อยแห้งดำแล้ว
อืม
ไม่ได้ลืมบ้านลืมช่องไปแล้วไม่รู้
นะ
โอ้ยไม่ได้เบิ่งเลยค่ะไม่
ข้าวสุกไม่
นี่นะคะ
ได้
สุกจริงๆนะคะ
ล่าสุดอีกแล้วนะ
ได้แล้วล่าสุดแล้ว
เอฟ ซีนะฮะ เมื่อคืนนี่แทบ
สิอะไรเนาะ
เมื่อคืน
ช็อกนะฮะลูก
เออ
เรื่อง
ตาแทบทะลักออกนะฮะ
ทำไม
แทบทะลักจากเบ้า
ทำไมอะ
ผมไม่น่าเชื่อเลยนะว่า
ว่า
อีกแล้ว
คนจะดูช่องแม่ดาเยอะขนาดนั้น
โอ
โอ้โห
โอ้โห
้จริงจริง จริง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 
แม่ดาก็ดีใจจนอ่านไม่ถูกเลยนะ
โอ้ ยิ้มฟัน
จนว่าจะกลับ
เอา
สวย
ก็เลย
อ่ะยิ้ม
นะอ่
ฝาก
หน่อยยิ้ม
จริงๆ
า
หน่อย
เห็นคอมเมนต์ไหลลื่นๆเคยเห็น
ยีบ
อ่ะ
แต่ของคุณ
เออ
ยิ้มยิ้ม
ลุงเคยเห็นแต่ของ
เอ
แบบมีความสุข
คนอื่นเนาะ
อ
อืม
ไม่เคยมีแบบนี้แม่ดาก็จะอ่านได้แต่ละตัวแต่ละแม่ดาไม่อ่านดีกว่าค่ะ เพราะว่าอ่านไม่ทันก็ขอขอบคุณนะคะ
เออ อ่านไม่ทันนะ
เอาเมื่อคืนคนดูเยอะบ่
ดู
คนดู
ใช่
เยอะ
เป็นแปดร้อยเข้ามาแปดร้อยกว่าคน
อืมใช่
แล้วคอมเมนต์ไหล
ไม่เคยเลยนะ
ผมกำลังจะนอน
ลื่นๆโอ้ยแม่ดา
อืม ไม่เคยเห็นเลยนะ
นอนไม่หลับเลย
ก็เลยส่องเข้ามา
เออผมดู
ตื่น
ดู
เฮ้ยมันอะไรเนี่ย
ตื่นเลย ตื่นเลย
เออ
ผมก็เลยเออ
เฮ้ย
เออ
อย่างนี้ตีตาดูเลยนะ
โอ้
เออ แบบนั้นเลยนะคะช่างพง
ว่ามันใช่ช่องแม่ดาหรือเปล่าวะ
ผมแบบนี้เลยนะเอฟ ซี
อืม แบบนี้เลยนะ
เออ
ดูลีลา
แบบนี้ดูแล้วเออมันมันจริงแล้วช่องช่องไม่ได้แล้วนี่ผมอย่างนี้เลยดูอย่างนี้เลยนะ
มันจริงหรือเปล่า อืมใช่
มันจะเกินน
เอฟ ซี
เอ๊ะ
ะ
ก็จริงนั่นแหละเนาะก็ไม่เคยเห็นเนาะว่า
ตื่นตา
แม่ดาก็
เยอะขนาดนั้น
จริง
นี่ช่างพง
จริง
ครับผม
แม่ดาก็ดูแล้วดูอีกว่าเฮ้ย
อืม
มันใช่ไหมเนี่ย
ดูยังไงนะแม่ดาดู
มันจริงหรือเปล่า
ผม
มันใช่ไหม
ยังไงนะดูยังไงนะ
อยาก
ฮะ
ฮะ
ผมรู้แล้ว
ดูยังไงนะ
แม่ดาก็เบิ่งอยู่เอ้ามันจริงหรือเปล่ามันจริงหรือ
ทำไม เอฟซีถึงมาดูช่องแม่ดาเยอะ
เพราะอะไร
เปล่า
เขาลุ้นว่าฟันแท้ของแม่ดาจะขึ้นตอนไหน
นั่นแหละ ก็จริง
เย้
แล้วก็มี เอฟ ซี บอกด้วยนะว่าไม่ต้องไปทำเลย
อ่ะฮะ
เอาแบบนี้แหละ
เอาเป็นเอกลักษณ์ไว้
เขาบอกว่าให้เป็นแบบนี้แหละคนจะเข้ามาดูเยอะ
นี่คือจุดขาย
อืม
ไม่เวลาเราไลฟ์สดเราก็ถอดออก
จุดขายของแม่ดา
เนาะ
อ๋อ
เออเวลาเราไม่ได้ไลฟ์เราก็ใส่
ไม่ แม่ดาคิดว่า ตอนเวลาไลฟ์สดแม่ดาจะใส่ฟันจะได้สวยยิ้มสวยไง
จะได้ยิ้มให้ เอฟ ซีดูเนาะ
จะไม่ต้องยิ้มแบบอายๆ
รู้แล้วรู้แล้ว
อืม
อยากสวยเหมือนคนคนนี้เนี่ย
เอ
ใช่แล้วนี่ เห็นเขายิ้มยังอิจฉาอยู่เลย
ฟันก็โอ้ยใครจะไปเปิดประตูให้เขาด
เ
ู
มาไม่กี่วันโทรบอกไปเกี่ยวข้าวแล้ว
ออ
ใช
อะ
ขนาด
่โอ้ยไม่
อืม
ขนาดยายย้อยยังยิ้มสวยกว่าแม่ดาเลย
กี่วัน อื
นะ
มโอ้โห
พอว่านะคิดถึงเนาะ
แม่ดาก็เลยน้อยใจอยากจะได้ไปใส่ฟัน
โทรมาหา แม่บุญถินด่วนนะฮะ
มีล่าสุดไหม
เก็บข้าวของใส่กระสอบเนาะ
ล่าสุดนะฮะ
อืม ใส่กระสอบจริงๆ
นี่นะเก็บ
ใส่กระสอบ
อ่าใครจะช่วยแบกใครจะช่วยแม่ถินแบก
โอ้โห
โอ้ยไม่ได้ค่อยแบกเองนี่ขี้ปะติ๋ว
นี่นะฮะคนอย่างแม่ถินนะฮะเสื้อผ้าสองตัวสองชุดสามชุดเนาะ
เออได้
นอกนั้นเงินเต็มกระเป๋า
อยาก จะกลับตอนไหนก็กลับได้นะฮะ
กลับได้
เอฟซี นะไม่เหมือนพวกเราพลุงพลัง
เสื้อผ้าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเงินเต็มกระเป๋า
สา
ใช่
อุ้ยกระเป๋าใหญ่มากเลยนะ
ธุ
อ่า
อืม กระเป๋ามีตั้งสองใบ เดี๋ยวก็จะยัดยัดยัดใส่ให้มันเต็มเลย
เวลาคุยกับแม่บุญทินบอกเงินบ่อึดบ่อึดถูกไหมนะ
อืม
เงินบ่อึดบ่อยาก
เออบ่อึดบ่อยาก
ผมไม่อยากจะ
อืม
อีก
แฉความหลัง
ล่าสุดที่
เปิดเผยความหลังของแม่บุญถิน
อย่านะ
นะ
ไปหาบหน่อไม้ข้างละสองหมื่นนะ
ต้องนะ
อืม
อะไรนะ
หาบหน่อไม้มาขายที่ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพงข้ามละสองหมื่นนะข้างหนึ่งข้างหนึ่งเป็นสี่หมื่นเลยนะ
อ่า นี่นะเอฟซี นะ
โอ้โห
เพราะว่าอยากได้เยอะ
อืม
โอ้โห
ลุงพลนะคะไม่ใช่ลุงพง
ทุกคนอาจจะมองข้ามทุกคนอาจจะมองข้าม
อืม
อืมมองข้ามจริง
แม่ถิน
ไม่ข้าม
อืม
มองข้ามจริงๆเนาะ
หรอกรู้อยู่
อ่ารู้อยู่เนาะ
อ๋อมองข้ามลูกชิ้น
อืมตื่นมาปุ๊บงับ
ถอน
มองข้ามนะฮะไปด้าน
อืม
จริงก็เอาลงกล้องนะลงต่ำๆเขาจะได้เห็นหน้าเออ
นู้นนะเอฟซี ด้านนู้นนะฮะมองข้ามแม่ถินนะ
ไม่ได้เห็นหน้าตัว
อืม
เห็นหน้าตัวเองบ่
นะ
ไม่พูดถึงว่ากล้องคนอื่นจะเห็นหน้าเจ้า ถ้าเจ้าเอากล้องบังหมดมันจะไม่เห็น
โอ้ บอกวิธีกันด้วยนะฮะเอฟซี
อะไรอ่ะล่าสุดบอกทีเลย
นี่เจ้าเจ้าต้องถ่ายแบบนี้
เวลาช่องเพื่อนๆนะฮะไปถ่ายให้ลดกล้องลงนะ
ถ่ายไปไหน มันก็ไม่มันก็เห็นแต่กระเป๋าค่อยแล้ว โอ้
เขาจะได้เห็นหน้าเต็มๆ
ค่ะ
เหมือนแม่ดานี่ยิ้มแฉ่ง
ค่ะ
อืมโอ้ยค่อยอยากเห็นหน้าช่างพง
นี่ไง
ยิ้มแฉ่ง
นะเป็นสูตรเป็น่สูตรนะ
ใช
ฝากเด็กหญิงดาด้าด้วยนะคะ
เอฟซี อื
ฝาก
ม
กว่าฟันแท้จะเกิดนี้ก็คงอีกสองเดือน
ทำไมเมื่อคืนต้องมีเยอะเนาะเยอะกว่า
โอ้นะ
อีกสองเดือนเลยบ่
อย่าฝากเลย เอฟ ซี เข้ามาดูบ้านแม่บุญถินบ้าง บ้านบ้านแม่บุญ
ไป
นะ
ถินมีแค่ร้อยคน
เข้าไปดูบ้านแม่บุญถินด้วยนะฮะ
เมื่อคืนถ้าไม่มีสาวมนนะ
เอฟซี
แหมเดี๋ยวนี้ร้อยคนบอกแค่นะ
ไม่ถึง แค่ร้อยคนโอ้ยของแม่ดาแค่แปดร้อยบาทเนาะแม่ดาเนาะ
ของพวกเรากว่าจะได้ร้อยคนนี่ก็ยากนะเดี๋ยวนี้ก็ใช้คำว่าแค่กันนะ
แม่ดาก็ดีใจ
มันเยอะจริงๆ
จริงไหมแอด
ตื่นเต้นจน
นะ
ไนสุดหล่อ
แทบไม่กินข้าวเนาะ
จนไม่กินข้าวเลย อาหารอร่อยอร่อยแม่บุญถินกินคนเดียว
น่า
เพราะว่าแม่ดาดีใจก็ไปอ่าน อ่านก็เอ้า ค่อยอ่านไม่ทัน ค่อยอ่านไม่ทัน
อืม
ไปอ่านให้ค่อยหน่อย ให้ให้ใครไปอ่านให้ใครก็ไม่อ่านแล้วลุงจิมก็ไม่อ่านเพราะว่ามันเยอะเกิน
โอเคนะครับก็จะพา แม่บุญถินกลับสู่กกตูมนะฮะ
ค่ะ
ก็สักประมาณบ่ายสามนะฮะ
แต่
เอฟ ซีก็จะเดินทางกลับนะ
อย่าว่าไม่กลับมาจำปาดงนะ
ๆกี่โมงแล้ว
ฮะ
ต้องบอก เอฟ ซี
ไม่กลับมาจำปาดง
อย่าว่าไม่กลับมาจำปาดงนะบอกให้
โอ้ผมพูดผิดนะฮะ
เอฟซีอืม
ลาแล้วจะประดงใช่ไหมสามเดือนสรุปไปกี่
ลาลาไม่ถึง
ผมฟังผิดเนาะ
วันเนี่ย
เดี๋ยวอย่าไปฆ่าเขาแบบ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ
นั้นนะ
ประมาณหนึ่งอา
่า
แม่บุญทิน
ทิตย์
ค่ะ
อย่าฆ่าฉันแบบนั้นนะฉันยังจะกลับมา
อืม
ฉัน
ได้ยินว่า
อีกใช่ไหม
จะจะกลับมา
อย่าว่า
อย่าว่าค่อยไม่กลับมาจำปาดงนะ
เอออ่าโอเค
ช่างพง
อ่ะโอเคแม่
ค่อยไปแค่สาม
นะ
ช่าง
บุญถิ
คืน
พง
นก็เก็บข้าว
อ่ะ
รู้แล้วว่าทำไมแม่ถินถึงเก็บเสื้อผ้าใส่กระสอบกลับบ้าน
ของนะใส่กระเป๋า นะครับ
ครับผม
เมื่อคืนนี้แม่ดาขึ้นไลฟ์แข่งกันกับแม่ถินแม่ดาได้
อืม
ไม่จบนะอ่า
คนเข้ามาแปดร้อยของแม่ถินได้หนึ่ง
จัด
น้อยใจ
ร้อยน้อย
ลูก
<laughs>
ใจ
กลับบ้านเลย
เก็บเสื้อผ้าใส่กระสอบปุ๋ยเลย
ไม่น้อยเลยไม่น้อยเลยนะคะ ไม่น้อยใจนะคะ ยิ่งจะกลับมาให้พุ่งเลยเนาะ
นั่นน่ะ
อืม ก็มีนะคะอืม
เขาไม่น้อยนะเขาจะกลับมาแข่งกับเจ้า
ก็มีนะคะ มี มีพี่ละวันนี่แหละที่ช่วยเนาะ
นี่
สอนว่าให้คนโน้นคนนี้เข้ามาดูแม่บุญถิ่น แม่บุญถิ่นก็
ดูนะคะ เอฟ ซีเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงวิ่งเร็วขนาดนั้น
ไม่รู้ว่าจะตอบแทน อะไรพี่ลาวันเนาะ
ยิ้มมายิ้มมา
วิ่งไปแล้วไปไปลงคลิป
รอยยิ้มนี่นะคือการตอบแทน
โอ้โหเขาแปลก
ขอบคุณค่
สิ่งที่คือ
เนาะ
ะ
อ้าวแล้วตู้ใครมา
เราเป็นเพื่อนกันเราอะไรที่เรา
ใช่
การตู้ประจำทางหรือเปล่า
สนับสนุนช่วยเหลือกันได้เราก็อยู่กับลุงกับ
อ๋อไม่ใช่รถลุงบอก
ไม่ใช่
ป้าเราก็ เราไม่มีเงินมีทองจุนเจือกัน
คลิปนี้ก็
เราก็จุนเจือกันในเรื่องอ่าความรักความสามัคคี
สนุกสนานกันนะคะคลิปนี้อย่าลืมนะคะ
ใช่
ความที่แบบ
กิจกรรมดีๆของคุณลุงคุณป้านะ
เขามาให้อ่ะ
แม่บุญถิ่นนะจริงใจ
คะพี ที Coffee
ไม่ต้องให้เงินให้ทองหรอกให้ให้ในสิ่ง
นะ จริงใจกับทุก
โก้
ที่ดีๆให้ความ
คนนะคะที่อยู่
พีที
จริงใจ
ที่นี่
โกโก้สั่งมา
อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
ในนาม
อืม ก็มี
แล้วมันก็จะ
ป้า
นะคะ
มีความสุขเนาะ
ไทยบ้านก็ได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่แยงเนาะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณชายอยุธยา แล้วก็คุณอะไรอีกมาจากช่องพี่ละวันทั้งนั้นเลย แล้วก็
และขอบคุณ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ใจดีนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี ฝั่งลุงฝั่งป้ามีแต่คน
กำลังใจนี่แหละคือ
คิดบวกนะคะ คือเวลาเราบอกว่า เอฟ ซี ไปช่องน้อยๆนะ
นั่นแหละ
คือแอดไม่ต้องเอ่ยชื่อนะว่าช่องน้อยๆมีใครบ้างนะ เอฟ ซี ไปให้กำลังใจเขา เพราะว่าเขาอยู่ถึงไปดูคลิปให้เขาเขาอาจจะถ่ายคลิปที่ยังดูไม่ดียังไม่
ใช่
ยังไม่น่าดูแต่ก็ไปดูที่เจตนาของเขา เขาตั้งใจมา เขาก็อยากอะไรนะ ก็อยากอยู่กับลุงกับป้า ถ้ายังไงไปสนับสนุนเพราะว่ามันต้องมีรายจ่าย แต่ไม่งั้นปุ๊บเขาก็ต้องกลับบ้าน เอฟ ซี ไม่คิดถึงเขาเหรอคะ
ใช่
ขนาดใครหายไปวันสองวันแล้วก็คิดถึงแล้ว ถ้าเกิดเขากลับบ้าน เอฟ ซี ต้องคิดถึงเขานะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ต้องไปสนับสนุนดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาให้เขานี่คือพูดประจำประจำ
ใช่ก็
พูดเรื่องจริง พูดเรื่องจริง
ขอบคุณพี่ละวันมากค่ะ
พูดเรื่องจริง จริง ๆ นี่แหละเนาะ
พูดจริงๆ
ยังไม่ได้ไป
ถ้า
ถ้าเคยไปแอบดูจะรู้ว่าพูดแบบนี้
นาทีเลย
ไม่
จริงๆ
จริง ๆดีใจ
ถ้าช่องเล็กๆแม่ๆนะถ้าไม่
อุ้ย
อา <laughs>
ถ้าไม่ได้พี่ๆเขาช่วยหรือว่าคนโน้นคนนี้แนะนำน่ะไม่มันไม่ไม่โต
แต่ สังเกตด้วยเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ก็ใจดีนะ จะไป
ค่ะ
ใจดีจริง
ช่วยจะไปช่วยดูช่อง
ๆ เขาก็
ค่ะ
เล็กๆไปช่วยสนับสนุนช่วย
บอกว่าดูทุกช่อง
ค่ะ
โน่นช่วยนี่ดูคนดูเยอะประมาณนั้นนะ
ค่ะ
เขาก็อยากให้พวกเราอยู่ด้วยกัน
อืม
เขาก็จะรู้แล้วว่า
แล้ว
คนนี้นะทำตรงนี้ คนนี้ทำตรงนั้น คนนั้นเป็นอย่างนี้ มีคนหมวกแดงมาตอนเช้าก็มาล้างจานนะ
นั่นแหละ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็แม่ดาก็ไปทำผักทำโน่นนี่นั่น
เราก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขแล้ว
ก็ได้อยู่ได้กินด้วยกันนี่แหละเนาะ
เอ่อแม่บุญถินก็ แม่บุญถินจะเป็นคนที่แข็งแรงก็จะทำได้ทุกอย่างนะคะ เอฟ ซี
ก็พอทำได้อยู่ แต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไร
ใช่
เพราะว่าให้ทำ
ก็นั่งกันไปสนุกสนาน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
อืมค่ะ
พี่ฮันนี่ก็พากันไป
จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแม่บุญถินจะกลับไปเกี่ยวข้าวเนาะ
อันนี้นะคะเอฟซีมีแต่คนสวทั้งนั้นเลยที่คุยนะยกเว้นพี่
นะคะแม่ดาก็
ค่ะ
ลาวัน <laughs> ยิ่งกว่า
จะอยู่อ่าเฝ้า
ค่ะ
เขาอีก
นาลุงนะคะเกี่ยวกันเนาะ
โอ้โฮเรามาอยู่ด้วยกันแล้วเนาะ
เราก็สนุกสนานกันเนาะ
เป็นห่วงเป็นใยกันนะคะอยากกินอะไรก็อยากให้กินเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
นี่ยังไม่อยากให้กลับบ้านเลยนะเนี่ย
ทุกคน ใช่ นั่นแหละ ก็ไม่อยากจะกลับแล้ว แต่ว่ามัน ข้าวสุกจริงๆข้าวมันแก่
บางครั้งถึงบางทีเราเจอกันเราไม่ได้คุยกันเราก็จะได้มองกันว่าคนโน้นไปตรงโน้นคนนี้ไปตรงนี้อะไรประมาณนั้นนะได้ยินเสียงคนโน้นคนนี้เรียกกันประมาณนั้น
ได้ อืม ใช่เนาะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ
พอดี
ขอบคุณ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้านะคะถ้าไม่มีลุงพลป้าแตนเนาะ
คนโน้นคนนี้กลับไปก็เราก็รอคอยเนาะ
ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่
อืมเราก็รอคอย
แม่บุญถินน่ะเพราะว่า
ก็จะแนะนำเขาสองคนว่าให้ทิ้งเถิดคนที่บ้าน <laughs> ทิ้งเถิดคนที่บ้านมาอยู่ด้วยกันดีกว่าไหม
เป็นคำแนะนำที่ดี <laughs> เป็นคำแนะนำที่ดีที่สุด
ก็ก็ดีอยู่นะคะเพราะว่าแม่
เพราะว่ามีบางคนก็ทิ้งมาเหมือนกันนะหมวกเอ้ยสามคนนี่ทิ้งมาหมดเลยเนี่ย
ๆก็ตอนนี้ก็เนาะ ค่ะ สิ ไม่ได้ทิ้ง <chuckles>
หมวกแดงก็มีก็หนีมาอยู่นี่โน่นก็หนีมาอยู่นี่
เดี๋ยวก็จะไปหาเขาอยู
นี่ก็หนีมาอยู่นี่นะ
่อืม
ทิ้ง
ก็ต้องขอบคุณ
แต่ละ
ชั่วคราว
นะคะ ขอบคุณคุณพี่ลาวัลย์
ถ้า
พี่ล้อมของเราเนาะ
ถ้า เอฟ ซี ได้ดูนะ
ก็ฝากทุกช่องนะคะ
เอฟ ซีตั้งแต่แรกๆนะ
ก็แม่ถินก็ดีจริง
เขาจะมีการพัฒนาขึ้นมานะแม่บุญถิ่นก็คือ
ๆ นะคะเนาะ ค่ะ
อ่านเก่งเยอะพูดเก่งเยอะร้องรำทำเพลงเต้นรำสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะน้องเจ้ยของเรา
อืม
เอฟ ซี เขาแต่งตัวสวยมากนะ
ค่ะ
ปากแดงใส่ตุ้มหูตุ้มหูห้อยตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
ขอบคุณนะคะโอ้โฮ ถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่ปากแดง ไม่ใช่สาวเจ้ยแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้ต้องแต่งเนาะมันจะ
เดี๋ยวไม่ดาคว่ำไว้เดี๋ยว
ค่ะ
แบบมันจะแบบมีความรู้สึกมันมีความ
ตรงไหนมัน
มัน
ตรงที่มัน
สุขใช่ไหม
ก็
ตรงไหนก็ได้ตรงที่ปลามันมี
ขี้เหร่ถึงจะขี้เหร่ก็แต่งก็มันก็พอดู
เออเอา
มัน
ได้อยู่
ลงน้ำหรือเปล่า
มันดูแล้วเรามีความสุขเนาะ
เหลือครึ่งหนึ่ง
ใช่ไม่เคยไง ไม่เคยแต่งตัว เห็นไหมอยู่ที่บ้านตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลน่ะ ไปหาบหน่อไม้มาก็เสื้อผ้าดำ ๆ ก็มาขายเลย เพราะว่าอยากได้เงินดี ไว ๆ เพราะว่า
แต่ทีนี้อยากได้เงินด้วยอยากสวยด้วยเนาะ
เดี๋ยวเขาจะไม่ซื้อ เพราะว่าเรามาบางทีก็ค่ำ
มันช้า
อืม
<laughs>
ก็ เอฟ ซี ก็มาแล้วก็ปุ๊บปั๊บ ๆ ๆ ใส่ถุงเขาก็ อืมมาช่วยเนาะ
โอ้แย่งกันกินใหญ่เลย
โอเคนะคะคลิปนี้
ใช่เนาะ
หนู
ก็
ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ
ถึงบอกว่า เอาไป
เอฟ ซี
ขอบคุณ
เยอะ
ทุกท่านนะคะที่
มาก ๆค่ะ
สนับสนุนอุดหนุนพวกเราอย่าลืมผลิตภัณฑ์ของที
อืม
พี Skin ด้วยนะคะ เอฟ ซี add ไอ ดี ไลน์ไปที่ ที พี Skin Official เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก บอกผ่านช่องพิลาวันชาแนลหรือว่าช่องใครๆก็ได้ป้าที่บ้านแม่บุญถิ่นแม่ดา หรือว่าที่อยู่ในในจำปาดงนี้นะคะ เอฟ ซี อยากให้เขาได้ค่าคอมมิชชั่นก็บอกผ่านเข้าไปเลยว่าช่องไหนนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อย่าลืมไปชมคลิปย้อนหลังให้พิลาวันชาแนลแล้วก็ช่องเล็กๆ ทุกช่องที่อยู่ในสายลุงพลป้าแตนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ เอฟ ซี อย่าข้ามด่านนะคะ เอฟ ซี เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้มีรายได้ขอบคุณ
ๆโทษเด้อไม่ได้
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้ตัวเล็กตกใจ